โจรหน้าตาดีสลับ iPhone กับเครื่องปลอม โป๊แตกเป็นเน็ตไอดอลต้นสังกัดแจงแล้ว โจรสาวหน้าตาดีครับตีเนียนสลับ iPhone ของแท้กับเครื่องปลอม ขโมยไปหน้าตาเฉยครับชาวเน็ตร่วมแฉประวัติโชคโชนขโมยของมันนับไม่ถ้วนพบที่แท้เป็นเน็ตไอดอลทางต้นสังกัดครับชี้แจงสั่งระงับออกอากาศทั้งหมดแล้ว จากกรณี Facebook แม่วังสื่อสารครับได้คลิปโจรสาวหน้าตาดีตีเนียนทำเดินดูโทรศัพท์มือถือ iPhone X Max ก่อนจะค่อยๆหยิบมือถือของปลอมครับที่เป็นโมเดลออกมาจากถุงใส่ของ แล้วฉวยโอกาสตอนพนักงานร้านเผลอสลับเอามือถือของจริงขโมยไป โดยเหตุเกิดที่ห้างแห่งหนึ่งครับในจังหวัด เชัยงใหม่ ทั้งนี้ครับเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากเพื่อช่วยกันตามหาคนร้ายครับปรากฏว่ามีชาวเน็ตหลายคนครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหญิงสาวรายดังกล่าวทั้งระบุว่าเคยขโมยของเคยขโมยมือถือของพนักงานร้านเสื้อผ้าที่ตลาดจตุจักรจังหวัดลำพูนมาแล้ว เคยเอาแว่นตาปลอมสลับกับของแท้แล้วขโมยไป รวมถึงขโมยสินค้าในร้านเซเว่นอีกด้วย เรียกได้ว่าครับประวัติโชคโชนจริงๆล่าสุดครับทาง Facebook 95 ขับ Love Family ครับต้นสังกัดของหญิงสาวคนดังกล่าว ได้โพสต์ชี้แจงระบุว่านางสาวอัญญาณีเป็นศิลปินและผู้ดำเนินรายการในสังกัดของบริษัท Love Entertainment ซึ่งทางบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงได้สั่งระงับการออกอากาศของนางสาวอัญญาณีแล้วทั้งหมด อย่างไรก็ตามเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่านางสาวอัญญาณีมีบทบาทในลักษณะเป็นเน็ตไอดอลบนแอปพลิเคชันหนึ่งของบริษัทดังกล่าวด้านต้นสังกัด Love Entertain ครับได้ออกมาชี้แจงว่าจากเหตุการณ์เผยแพร่คลิปพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของนางสาวอัญญาณีท้ายนาวา ผ่านทางโซเชียลมีเดียเมื่อวันพุธที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานั้น บริษัท Love Entertainment จำกัด ในฐานะต้นสังกัดรู้สึกเสียใจกับการกระทำดังกล่าวเป็นอย่างยิ่ง และเห็นถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากฐานะการเป็นศิลปินและผู้ดำเนินรายการซึ่งควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชน บริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจกับกรณีที่เกิดขึ้น โดยได้พิจารณาถึงบทลงโทษเพื่อจะได้ไม่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชนและสังคม ตามนโยบายของบริษัทที่ไม่สนับสนุนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โดยมีข้อความสรุปว่าบริษัทได้ระงับออกอากาศของนางสาวอัญญาณีท้ายนาวาในฐานะที่เป็นศิลปินและผู้ดำเนินรายการในสังกัดของบริษัท โดยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบริษัท Love Entertainment จำกัด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อติดตาม super star dara เพื่อที่คุณครับจะไม่ได้พลาดข่าวสารของวงการบันเทิงแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ